หมดบ้านอยู่แล้วเปลี่ยน
ข้าวของข้างในตรวจสอบแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรมากมีรถคันเดียว
ตายกู
ใช่เราพูดอย่างนี้แหละ
ใช่เออตอนแรกเนี่ยหนูนึกว่า
ตรงนี้มันโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเลย
นึกว่าไฟ
รถเข้า
น้ำเข้าแล้วน้ำ
มอไซค์เข้าในเลยหนูมอไซค์เข้าในเลย
ไหนมันจะหมดจะปล่อยหมดเถอะ
ไอ้หลังน้องไม่เหลือมันจะมานี่
เอาใจช่วยแต่เบื้องเบื้องต้นเป็นบ้านเดี่ยวนะไม่น่าจะลุกลามไปไหน
อยู่ไว้อยู่มันไม่อยู่ไว้อยู่ไปนามากลับมาแล้วมันนั่งกินข้าว
เอาเลยนะเอาเลยข้างในเร็วเร็ว
ให้จอดตรงนี้เลยให้จอดตรงนี้เลย
เราก็ทำงานมั่งไม่ใช่ไม่ทำเลย
นู่นในในบ้านเผาหมดแล้ว
คิดว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
น่าจะเป็นสายไฟเราก็ไม่ได้สูง น่าจะเป็นมันกลับมามันลุกเยอะแล้วหนูไม่กล้าวิ่งเข้าไปอะ
ไม่เห็นแล้วตายปุ๊บ ปล่อยปล่อยปล่อยวางดิ ตีนมึงไอ้โจ้เห็นมันหงายอยู่นะ
สปาร์กอย่างเงี้ยสปาร์กนี่ตัดนี่ ไปแล้วไงพี่ก็ตกใจแล้วพี่ก็ตก ก็ยังก็ยังโอ้ร้อนหลับลูกเขาบอกไม่ได้ยินอะไรเลยแล้วพี่ก็มาก็ตกใจตกใจมากเลยพี่ทำอะไรไม่ถูกเลยเอาง่ายๆแล้วตังค์ในเครื่องพี่ก็ไม่มีพี่ไม่มีตังค์นะ ก็โทรหาใครไม่ได้เลยปรึกษาใครไม่ได้ก็คือตกใจอะเข้าใจปะ ไม่เป็นไรแล้วลูก แค่นี้เลยไม่มีแล้ว มันหนูกลับมาก็ไฟมันก็ลุกหมดแล้วครับ มันน่าจะเพราะสายไฟมันเก่าด้วยครับเพราะหนูไม่ก็มีตังค์แม่เขายายเขาปลูกให้ก็เอาเพิ่มสายไฟเก่ามาทำอะไรแต่ก็คือว่ามันก็คงรัดวงจรมาหนูกลับมามันลุกหมดแล้วหนูวิ่งไม่เอาอะไรไม่ทันเลยรถลาของน้าหนูที่เป็นครูทำนาเขาให้หนูว่านาอยู่ก็ออกไปดูนาครับ ไม่ใช่ว่ามันขึ้นเข้าไปเอาครับ
รู้รู้ว่าอะไร
น้ำประปา
เมียเก่านู่นครับ
ลูกไม่ได้อยู่นี่นะ
ไม่ได้อยู่ลูกอยู่ผมลูกไปที่ไหนครับ
ก่อนนั้นเราไปไหนมา
ไปนาครับก็คือว่ารถกำลังเก็บข้าว
เราเราเรารู้ได้ไงครับ
เราไฟ ไม่ทันแล้วครับเอาหนูก็หนูอยากจะเอาวิ่งเอารถน้ำลงมาแต่ไม่กล้า มีครับน้ำ
เราออกมาตั้งนานแล้วไม่ถึง